น้องเนี่ยจะสมาธิสั้น เราก็เครียดนะคะ ตอนนั้นก็คือเครียด
ก็พัฒนาการเรื่องการเรียนก็ดีขึ้นค่ะ น้องมีสมาธิมากขึ้น แล้วก็มีจินตนาการ
โอ้ผลลัพธ์ดีมากเลย เรายังอึ้งเลยพ่อแม่
สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่ระหว่างการเดินทางนะคะ ไปพบกับคุณแม่ที่ให้น้องทานอเลอไทด์นะคะ คุณแม่โทรมาบอกเล่าด้วยความตื่นเต้นนะคะ เพราะว่าเห็นการเปลี่ยนแปลงนะคะ เห็นพัฒนาการของน้องที่ดีขึ้นมาก ๆเลยนะคะ เดี๋ยวเราตามไปพบกับคุณแม่พร้อมกันเลยนะคะ
สวัสดีค่ะ วันนี้มีความตื่นเต้นมากๆเลยนะคะ เพราะว่ามีคุณแม่นะคะที่มีประสบการณ์นะคะ ให้น้องทานอเลอไทด์นะคะ แล้วเห็นผลลัพธ์ที่ดีขึ้นนะคะ น้องมีการเรียนที่ดีขึ้น แล้วก็มีการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นด้วยค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อสาวนะคะ เป็นคุณแม่ของน้องซันนะคะ
ค่ะ น้องซันอายุกี่ปีแล้วคะ
ตอนนี้6 ขวบค่ะ
6 ขวบนะคะเรียนอยู่ชั้น
ใช่ค่ะ อนุบาล2ค่ะ
อนุบาล2นะคะทานอเลอไทด์กินทุกวันไหมครับ
ดีครับ
น้องซันชอบไหม
ชอบ
ชอบเนาะอเลอไทด์ดีไหมครับ
ดีครับ
ดีครับนะคะค่ะ ก็ฟังจากที่คุณแม่เล่าแล้วนะคะ เป็นประสบการณ์ที่ประทับใจมากๆเลยนะคะ ถ้าให้พูดถึงความคุ้มค่าค่ะ คุณแม่คิดว่าอเลอไทด์เนี่ยคุ้มค่าไหมคะ
ค่ะ คุ้มค่ามากค่ะ จากที่เราเป็นแม่เนาะจากเห็นพฤติกรรมลูกแล้วก็
อืมค่ะ
เพราะว่าเขาได้ในเรื่องของพัฒนาการแล้วก็มีอีกส่วนหนึ่งที่ได้ก็คือได้ในเรื่องของภูมิคุ้มกันนะคะเพราะว่าลูกเนี่ยไปโรงเรียนอยู่อนุบาลเนี่ยไม่เคยป่วยค่ะ
อืมค่ะ
ไม่เคยลาครูเลย
อืม
น้องไปโรงเรียนทุกวันซึ่งต่างกับเพื่อนๆที่ว่าอาทิตย์หนึ่งเดี๋ยวก็ลาเดี๋ยวก็ลาอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าอย่างน้องซันเนี่ยไม่เคยลาค่ะ
อืม อืมค่ะ ค่ะ อ๋อค่ะก็น้องมีภูมิคุ้มกันที่ดีขึ้นด้วย
อ่า ใช่ค่ะมีภูมิ
ไม่ป่วยเนาะค่ะ
เพราะว่าปกติเขาจะเป็นภูมิแพ้เหมือนกับเวลานอนเนี่ยจะฮึดฮัดฮึดฮัดน่ะแต่คือเขาไม่เป็นนะคะ
อืม ค่ะ
จะมีเส้นใยประสาทติดต่อกับเซลล์สมองอื่นเป็นหมื่นๆเส้นใย โดยการทำงานของเซลล์สมองจะมีเยื่อไมอิลิน ซึ่งเป็นเยื่อไขมันที่ห่อหุ้มแอกซอนทำให้หนาขึ้น ส่งผลช่วยให้ข้อมูลสามารถส่งผ่านได้เร็วขึ้น โดยยืดระยะทางการเหนี่ยวนำของประจุไฟฟ้า โดยการกระโดดจากปมหนึ่งไปอีกปมหนึ่ง ซึ่งจะทำให้การถ่ายเทประจุไฟฟ้าไปได้ไกลมากขึ้นในเวลาเท่าเดิม มีความเร็วได้ถึง 120 เมตรต่อวินาที กล่าวคือทำให้เซลล์สมองมีประสิทธิภาพมากขึ้นนั่นเอง และปัจจุบันด้วยสภาวะอันหลากหลายปัจจัย ไม่ว่าจะเป็นอายุ วิธีการดำเนินการใช้ชีวิต ทำให้สมองเราทำงานหนักทุกวัน เราจึงต้องบำรุงรักษาสมองของเราให้ว่องไว ฉลาดปราดเปรื่องไปนานๆ ใครที่เริ่มหลงหลงลืมลืมๆทั้งที่ยังหนุ่มยังสาว ต้องรีบดูแลสมองของคุณโดยด่วน อเลอไทด์คือทางลัดที่จะช่วยตอบโจทย์ในการบำรุงและกระตุ้นสมอง เพื่อให้สมองคงทำงานอยู่อย่างมีประสิทธิภาพที่ยอดเยี่ยมที่สุด ด้วยคุณสมบัติจากสารสกัดอันทรงคุณค่า อาทิ Bacopa Monnieri Extract ซึ่งมีสารซาโปนิน bacoside A and B 20% ที่จะช่วยชะลอการเสื่อมของเซลล์สมอง มีผลกระตุ้นความจำและการเรียนรู้ ช่วยให้เด็กมีการพัฒนาการทางด้านสมอง และสติปัญญาการเรียนรู้ดีขึ้น และยังมีฤทธิ์ในการป้องกันการถูกทำลายของเซลล์ประสาท ยับยั้งเอนไซม์อะซิทิลโคลีน ซึ่งสามารถช่วยป้องกันการเกิดโรคอัลไซเมอร์ในกลุ่มผู้สูงอายุได้อีกด้วย Soy Protein Isolate หรือโปรตีนจากถั่วเหลือง ช่วยให้เพิ่มสมรรถภาพให้สารสื่อประสาท Neurotransmitter ทำงานได้มีประสิทธิภาพดียิ่งขึ้น ช่วยกระตุ้นการเกิดสารโดพามีน ซึ่งช่วยทำให้สมองตื่นตัว และสามารถเรียนรู้ข้อมูลข่าวสารได้ดีขึ้น โคลีนไบตาเตรตเป็นสารตั้งต้นในการสร้างสารสื่อประสาทอะเซทิลโคลีน มีหน้าที่กระตุ้นความจำของสมอง น้ำมันปลาประกอบด้วย 1. กรดไขมันโอเมก้า 3 แบ่งออกเป็น EPA และ DHA เป็นหลัก และ 2. กรดไขมันโอเมก้า 6 โดยอะเลอไทด์จะเน้นเฉพาะน้ำมันปลาที่มีส่วนประกอบของ DHA สูง ซึ่ง DHA นั้นมีความสำคัญในการเพิ่มเยื่อไมอีลินในเส้นประสาทให้มีประสิทธิภาพมากขึ้น การส่งกระแสไฟฟ้าในเซลล์ประสาทให้ดียิ่งขึ้น L-ไทโรซีน เป็นสารสื่อประสาทที่มีความสำคัญลำดับต้นๆ โดยจะกระตุ้นการทำงานของฟีนิลอะลานีนในการส่งเสริมการทำงานของต่อมใต้สมอง กระตุ้นการหลั่งโกรทฮอร์โมน ช่วยให้อารมณ์ดี คลายความเครียด ฟื้นฟูความจำ L-theanine เป็นกรดอะมิโนที่มีส่วนช่วยในการจดจำ โดยมีกลไกการทำงาน2ส่วน คือ 1. กระตุ้นการผลิตคลื่นสมองชนิดอัลฟา ซึ่งเป็นช่วงคลื่นสมองที่กระตุ้นให้เกิดความคิดสร้างสรรค์ เรียนรู้และจดจำได้อย่างรวดเร็ว 2. ผลิตกาบา สารอาหารที่ทำหน้าที่เป็นสารสื่อประสาทประเภทยับยั้ง โดยกาบาจะทำหน้าที่รักษาสมดุลสารเคมีในสมองที่ได้รับการกระตุ้นให้เข้าสู่ภาวะผ่อนคลายและนอนหลับสบาย เบต้ากลูแคนเป็นสารต้านอนุมูลอิสระที่สำคัญในการป้องกันระบบประสาทและเซลล์สมองจากความเครียด ทอรีน เป็นกรดอะมิโนที่มีส่วนช่วยในการพัฒนาสมองและระบบประสาท นอกจากนี้ยังมีวิตามิน B1 B6 B12 ซึ่งเป็นกลุ่มวิตามินที่สำคัญในการขับเคลื่อนระบบประสาทและเซลล์สมองอีกด้วย อะเลอไทด์จึงเป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารยุคใหม่สำหรับคนรุ่นใหม่ที่มีส่วนช่วยในการบำรุงสมอง ช่วยเรื่องความจำและการเรียนรู้ การสร้างความจำ รักษาความจำ รวมถึงช่วยฟื้นฟูเซลล์สมองที่เสียหาย หรือเสื่อมสภาพให้อยู่ในสภาพที่สมบูรณ์ขึ้น อะเลอไทด์